คุณยังอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่สองนะครับย้ำหน่อยก่อนจะคุยกับอาจารย์นะครับ สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ คือเลขของ เอส เอ็ม เอส ที่คุณผู้ชมสามารถส่งข้อความมาพูดคุยกับอาจารย์หรือร่วมพูดคุยในเรื่องที่เราคุยกันก็ได้อ่ะเรื่องแรกอาจารย์ก็เป็นเรื่องของนักศึกษามหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมบอกไปเลยนะครับเขาบอกเป็น Facebook ของจันทร์เกษมโพสต์ออนไลน์เขามีการโพสต์คลิปแม่ค้าครับเเขาก็เอาน้ำแข็งแล้วก็หลอดพลาสติกที่ลูกค้าใช้แล้วเนี่ยมาเวียนใช้อาจารย์โดยระบุว่าร้านอาหารเนี่ยเป็นร้านอาหารหลังมอจันทร์เกษมนะครับแล้วก็ ร้านบางร้านให้ข้อมูลว่าทำแบบนี้เพราะว่าประหยัดต้นทุน ไปอาทิตย์ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะเพราะอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์เนี่ยซื้อหลอดเนี่ยสองแพ็คถ้าลูกค้าไม่ได้ใช้หลอดนำนำไปใช้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนี่ครับ แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับพอเรื่องเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นคุณผู้ชมเอ่อ Facebook ของ Bright ที วี เขาก็ไปสัมภาษณ์แม่ค้าแม่ค้าก็บอกว่าไม่เคยทำแบบนี้คลิปที่ออกมาเนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดแล้วก็เป็นมุมกล้องที่ถ่ายพร้อมกับสาธิตการเทน้ำแข็งบอกว่าเทไม่ได้เทลงไปในถังน้ำแข็งข้างๆถังน้ำแข็งเนี่ย มันจะมีตะกร้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วอนบอกว่าเนี่ยพอคลิปออกไปคุณผู้ชมลูกค้าหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเนี่ยเปิดร้านมาสิบปีแล้วไม่เคยมีปัญหาแล้วก็ร้านข้างเคียงเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับแล้วก็ภาพที่ถ่ายเนี่ยเป็นการรวบรวมจากหลายร้านไม่ได้ร้านตนร้านเดียวแล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าวันนั้นที่ทำแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าเด็กเนี่ยสั่งน้ำอัดลมสีดำแล้วจะเติมน้ำอัดลมสีขาวก็เลยมีการเปลี่ยนน้ำแข็งให้แค่นั้นเองแล้วก็เทน้ำแข็งไปในตะกร้านะคะไม่ได้เทลงไป นะครับล่าสุดเนี่ยครับเขาบอกว่านักวิชาการ สุขาภิบาลปฏิบัติการของสำนักงานเขตจตุจักรเนี่ยก็ลงพื้นที่ตรวจสอบก็พบว่าเธอนำน้ำแข็งกลับมาใช้จริงนะครับ ก็เลยมีการเปรียบเทียบปรับไป ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็บอกว่าจะตักเตือนแล้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบอยู่เรื่อยๆ อาจารย์อาจารย์เขาบอกว่ากลับมานำมาใช้เนี่ยเขาไม่ได้เอามาใช้กินนะเอามาใช้แช่ของ อาจารย์ว่ามันใช้ได้เหรอครับ
อะไรก็ตาม
ครับ
ที่ไปอยู่บนโต๊ะของลูกค้าแล้ว
ครับ
ต้องไม่มีการเวียนใช้
อ่า
คนที่กินบุฟเฟ่ต์เป็นเนี่ย
ครับ
นะคะถ้าเขาไปรอบสองเนี่ยเขาจะไม่หยิบจานเก่าไปนะคะ คนไทยบางคนไม่เข้าใจนะคะ
ต้องหยิบจานเก่าไป
นึกว่าหยิบจานเก่าไปตักไม่ใช่จานเก่าคุณวางไว้เดี๋ยวเข้ามาเก็บไปเองและคุณตักอาหารบุฟเฟ่ต์รอบสองรอบสามต้องเป็นจานใหม่ทุกรอบ
จานใหม่
นะคะ
ดังนั้นไม่ควรนำกลับมาใช้แหละอ่ะง่ายๆอืม
ไม่ควรค่ะ ยังไงก็ไม่ควรนะพี่ยังมีความหวั่นไหวหลายครั้งนะคะ เวลาที่ไปทานอาหารแล้วก็มีผักมาเยอะๆแล้วเรากินผักไม่หมดเนี่ยพี่ก็ยังสงสัยเหมือนกันว่าเขาเวียนเทียนไหม
อืมเพราะมันก็ไม่ได้แบบบุบสลายบางที
คือสงสัย
แต่ไม่แน่ใจ
แต่ไม่แน่ใจแล้วก็ไม่เคยไปโพสต์ของใครนะพี่ไม่เคยไปโพสต์ว่าใครแต่ในใจพี่ก็เคยสงสัยเรื่องพวกนี้เหมือนกัน
อ่า
นะครับ เท่าที่พี่รู้เนี่ยนะคะ ไอ้เครื่องประดับจานสำหรับแต่งอาหารเนี่ยเวียนจริงๆค่ะ
อ่า
นะคะอย่างเช่นเขาใช้ หัวไชเท้าแกะเป็นรูปดอกไม้นะคะแครอทแกะเป็นรูปดอกไม้หลายที่เวียนเทียนค่ะ
รูปดอกไม้อ่า อ๋อซึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าก็ไม่ได้รับประทานเอามาตั้งไว้ข้างๆแต่มันก็แอบแบบ เราก็ไม่รู้คนก่อนหน้าเขาใช้ยังไงอาจารย์
นั่นสิช้อนไปโดนหรืออะไรต่างๆเอาเป็นว่าถ้าคุณคิดว่าคุณจะ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ลงทุนตรงนี้แต่ให้สวยเมื่อมันไม่ใช่แล้วก็ทิ้งไปหรือถ้าเกิดคุณมั่นใจว่ายังใช้ได้นะคะ เก็บไว้ผัดให้ลูกน้องกิน
เอออย่าเอามาเวียนเทียนดีกว่า
อย่ามาเวียนให้ลูกค้า
ที่สำคัญเนี่ยก็บอกงี้ว่าเนี่ยเห็นไหมเวลามันเกิดเรื่องแบบนี้อาจารย์พูดหลายทีว่าเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยกลัวไม่มีฮิริโอตปะแล้วแต่จงกลัวกล้องเมื่อไหร่ที่กล้องเนี่ยจับได้เขาก็บอกเองว่าเห็นไหมลูกค้าหายไป
จงหัวกล้อง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชม
และ
ดังนั้น
คุณแก้ตัว
ครับ
แต่ตอนหลังเข้าไปตรวจเจอเนี่ย
ก็โดนจับอีก
มันยิ่งร้ายไปกว่าเดิมอีกใช่ไหม
ใช่
ถ้าสมมติว่าคุณชี้แจงแล้วแล้วก็พอเจ้าหน้าที่เขาไปลงตรวจก็ปรากฏเป็นไปตามความชี้แจงของคุณไอ้เด็กคนที่เป็นคนถ่ายเนี่ยนะคะก็จะเป็นคนที่เสียหาย
ใช่ว่ามาจับผิดโกหกมุมกล้อง
แต่ณเวลานี้เนี่ยหลังจากเขาไปตรวจเขาพบว่าสิ่งที่เด็กพูดเป็นจริงสวยไหม
ดังนั้นคุณผู้ชมอย่างอย่างที่พยายามจะเตือนว่า ท้ายที่สุดทำอะไรตรงไปตรงมาคือเรื่องที่ดีที่สุด
คืออย่างนี้
ครับอาจารย์ครับ
ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณทำแบบนี้มันขาดทุน
ครับ
ก็เลิกซะ
อ่า
แต่ถ้าเกิดว่า คุณตั้งใจอยากจะนำเสนอสินค้าแบบนี้อย่างนี้ คุณก็ต้องรวมอยู่ในต้นทุนของคุณ
ใช่
แล้วก็คิดถึงลูกค้าเป็นหลัก อย่าทำให้ลูกค้ารู้สึก เพราะถ้าเกิดน้ำแข็งของคุณมันจะสิ้นเปลืองเพิ่มขึ้นนะคะ หลอดกาแฟของคุณมันจะมีต้นทุนเพิ่มขึ้น ถ้าคุณกำไรวันละห้าร้อยแล้วมันลดลงมาเหลือสักสี่ร้อยยี่สิบก็โอเค
เนาะ
ดีกว่าลูกค้าหาย
จริง
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
หายเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่คุณจะหายไม่ได้อ่ะมาที่แม่ค้านั่นคือหนึ่งแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจารย์ มันเหมือนกับพอมีเรื่องก็ไปตรวจเหมือนเป็นการล้อมคอกจริงๆมันมีแบบร้านแบบนี้เยอะแยะไปหมด
คืออย่างนี้พี่เคยพูดให้ลูกน้องพี่ฟังและนักเรียนพี่ฟัง
ครับอาจารย์ครับ
ว่าร้านอาหารในเมืองไทยเนี่ย ถ้าเป็นร้านอาหารอย่างที่ร้านพี่ที่เปิดในเมืองนอกเนี่ยนะคะ ปิด เก้าสิบเก้า ร้านในร้อยล้าน
อืม เพราะว่าจะไม่มีทางสอบผ่าน
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่นู่น มาแบบแรนดอมค่ะ
อืม
ไม่เคยนัดหมาย นะคะ ไข่อยู่นอกตู้เย็นก็ตัดคะแนนแล้ว
อืม
ข้าวที่เราเอาออกไปไว้ข้างนอกเตรียมที่จะเอาไปผัดตัดคะแนนแล้ว แม่ครัวไม่ใส่หมวกตัดคะแนนแล้ว เขียงสุกเขียงดิบปนกันตัดคะแนนแล้ว
ตัดคะแนนโอ้ตาย
<coughs> มีดสุกมีดดิบ ตัดคะแนนแล้ว
คน ไม่มีร้านอาหารที่เหลืออยู่ในประเทศไทยแล้วตอนนี้ถ้าอย่างนั้น
เออ ห้องน้ำนะคะ ถังใส่กระดาษไม่มีฝาปิดตัดคะแนนไม่มีสบู่ในห้องน้ำตัดคะแนน
แหม
แล้วก็ช้อนส้อมวางคนละทิศกัน สวนกันตัดคะแนน ช้อนไปทางนี้ส้อมก็ต้องไปทางนี้
ซ้อมต่อไปทางนี้อ่าฮะ
แล้วก็บอยจับได้เฉพาะด้านก้าน
อ่า
จับตรงนั้นไม่ได้ โอ้โหที่ตัดคะแนนเยอะมากบอกได้เลย
จริงแล้วร้านอาหารไทยนะคุณผู้ชมต้องบอกว่าอย่างนี้ไม่ว่าร้านข้างถนนหรือร้านในห้างพอกันแชร์ให้อาจารย์ฟังวันนี้ก็ไปทานอาหารในร้านอาหารแสนดีเลยคุณผู้ชมพอดีนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ที่เขาเอ่อ เสิร์ฟน้ำ สิ่งที่เราเห็นคือหลอดเวลาเขาเสิร์ฟเขาจะมีไอ้กระดาษกระดาษครอบมันเนาะตอนมาถึงเรามันครอบกระดาษมาเราสบายใจแต่สิ่งที่เราเห็นคือน้องเด็กคนนั้นเขาหยิบตรงที่เราดูดอะอาจารย์หยิบขึ้นมาใส่แก้วแล้วก็เอาหลอดอ้าวเขาก็จับปกติ
นั่นไง
ดังนั้นก็เลยรู้สึกว่า หรือว่าเราต้องทำให้มันเป็นกฎระเบียบจริงๆครับ
พี่ต้องเรียนค่ะ พี่เปิดร้านอาหารพี่เรียน
อืม
แล้วก็สอบได้ประกาศนียบัตรเหมือนเภสัชกรค่ะไปติดไว้ที่ข้างฝา
ประเทศไทยไม่มีหรอกใครทำอะไรก็ลุยเลย
ไม่ได้ ไม่งั้นเปิดร้านอาหารไม่ได้ต้องไปติดอยู่ที่ข้างฝา
เนาะแล้วก็มาตรวจนู่นตรวจนี่
ถังข้าวเราเนี่ยนะคะ
ครับ
มันอยู่ในถังใช่ไหมคะ แต่ถังวางบนพื้นไม่ได้นะคะต้องยกพื้นขึ้นมาค่ะ
กันมา เฮ้อฝากไว้อย่างนี้ดีกว่า
ฝาเราเนี่ยนะคะเอ๊ะชั้นวางของเรานะติดข้างฝาไม่ได้นะคะต้องห่างจากฝาเบียดมาหก
ครับ
หกเซนหรือหกนิ้วพี่จำไม่ได้แล้ว เพื่อที่จะไม่ให้แมลงหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ไต่มาตามฝากระโดดเข้ามาที่เชลฟ์ได้
กระโดดมา โอ้ตายแล้วเอางี้คุณผู้ชมฝาก
พี่ได้บอกว่าเก้าสิบเก้าร้านในร้อยร้านปิดค่ะ
ฝากพ่อค้าแม่ค้าโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารในบ้านเราช่วยกันดูแลแล้วกัน
เคยไปกินร้านอาหารที่เขาทำลาบทำอะไรขายไหมเขียงสุกเขียงดิบเขียงเดียวกันไหม
ก็ลุยกันนั่นแหละซับซับซับลุยเอาหั่นมาไก่ย่างมาก็หั่นเขียงนั้น
เอ่อมีดสุกมีดดิบมีดเดียวกันไหม
ฝากดูแลพวกเรากันหน่อยเราก็ยังเลือกทานของท่านแหละเพราะว่าเราก็เชื่อว่า
เครื่องปรุง
ครับอาจารย์
ต้องปิดฝาทุกอัน จะใช้เปิดตักน้ำปลาใส่ปิดจะใช้เปิดตักน้ำตาลใส่ปิด
อุ้ยนี่เขาเปิดฮะแล้วใช้ช้อนเดียวกันเลยฝัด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 ยำอ่ะฝากไว้แล้วกันเรายังชอบว่าสตรีทฟู้ดของไทยอร่อยที่สุดแต่ดูแลเราด้วยเนาะจะได้มีปัญหาเกิดขึ้นอ่ะไปเรื่องต่อไปอาจารย์อาจารย์นี่เป็นเซเลบคุณผู้ชมเวลาออกไปซื้อของตามข้างถนนไปห้องไปห้างมีคนชอบมาขอถ่ายรูปไหมอาจารย์
นั่นไง มีค่ะ
แล้วถ้ามีคนมาถ่ายรูปอาจารย์แล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็ด่าทออาจารย์อาจารย์โกรธไหม
คือเราไม่รู้จักเขาคนนั้นเราไม่พอใจแต่เราก็ไม่ได้ไม่รู้จะไปทำอะไรเขาอะ
ก๊อฟก๊อฟจะเล่าเรื่องนี้คือว่ามันเป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเขาไปเจอคุณอั้มพัชราภา
อ่า
ก็ไปถ่ายรูปพอถ่ายรูปเสร็จก็มาโพสต์ว่าอุ้ยตัวจริงอะหัวล้าน <laughs> คือคุณขอเขาถ่ายรูป
คุณไร้มารยาทมาก
เสร็จปุ๊บยังไม่พออาจารย์ยังโพสต์ต่อว่าเสียงดังชิปจุดจุดจุดดาราหัวจุดจุดด่าเขาอีกแล้วก็ยังบอกว่าจะตบอยู่แล้วเพราะว่าเสียงดัง คนก็เลยเข้าไปดราม่าด่าแต่ผู้ชายคนนี้ใหญ่เลยว่า
ก็ควรจะด่า
เนี่ยก็ด่าด่าด่ากันจน
ควรจะด่า
ในที่สุดเขาก็เลยออกมาขอโทษคืองี้ก่อนจะเป็นเรื่องของอั้มคนก็เลยพอพอตามตามผู้ชายคนนี้ก็ไปขุดคุยดูว่าก่อนหน้านี้ก็เคยด่าหมอนวดหมอนวดที่เขาไปนวดตัวเนี่ยบอกว่านวดเหมือนไม่ได้กินข้าวแล้วก็เป็นภาพหมอนวดแล้วก็เนี่ย เป็นหน้าเขาแล้วก็คนนี้เลยควายคือเหมือนด่าทุกคนจริงๆคนก็เลยไปดราม่าในเพจเขาสุดท้ายเจ้าตัวก็มาขอโทษว่ากราบขอโทษคุณอั้มด้วยที่พูดเรื่องหัวล้านเข้าใจผิดเนี่ยตอนนั้นเมาด้วย
มันไม่ได้เข้าใจผิดหรอกขนอง
ใช่ก็นี่ไงก็เลยถามอาจารย์พวกเกรียนคีย์บอร์ดแบบนี้มันต้องเจอหนักๆอย่างนี้ใช่ไหมหนึ่งจะสำนึก
ใช่ก็ต้องลุมอย่างนี้แหละ
เนาะอาจารย์เนาะ
ต้องใช้ social sanction
อ่าถูกต้อง
ช่วยกันกระหน่ำเข้าไป
ช่วยกันเพราะว่าจริงๆเราไปขอเขาถ่ายเองด้วยแล้วถ่ายมาด่าเขาหลังๆเนี่ยอาจารย์ไม่ใช่ดาราจะโดนนะก็ชอบเห็นที่เป็นแบบเหมือนสมมติก็ว่าขึ้นรถไฟฟ้าสมมติมีคนแต่งตัวแปลก
ใช่ชอบถ่ายแล้วมาด่ากัน
แล้วก็ไปด่าเขาไม่
ด่าคนอ้วนก็มี
มันเป็นสิทธิ์ของเขา
ด่าคนแต่งตัวแปลกๆก็มี
ห้ามนะคุณผู้ชมฝากเอาไว้
คือเราไม่ควรจะไปละเมิดสิทธิ์ของใครูนะคะอย่างนี้เป็นต้น
ถ ก ก็มาเชื่ออย่างนี้ว่าไอ้สวยของคุณกับสวยของฉันมันคนละเรื่องกันดังนั้นถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ไม่ต้องมาด่าฉัน
ไม่คนบางคนชอบเรียบบางคนคนชอบเวอร์เอางี้แล้วกัน
ถูกอ่ะถูกมันชอบไม่เหมือนกัน
นะคะ อย่างพี่เนี่ยถ้าเกิดไปงานไหนแล้วคนเขากำหนดการแต่งตัวเรียบพี่ไม่ไปงานนั้นนะ
เพราะเราไม่ชอบเนอะอาจารย์เนาะ
พี่ไม่ชอบ
จริงรู้สึกว่าให้แต่งตัวน้อยๆอ้าวแปลว่าไม่ให้ฉันไป
อย่างเช่นมีงานแต่งงานบอกว่าให้แต่งทักซิโดนี่พี่ตั้งใจเลย ไม่ไป
เนาะ ไม่ใช่ทางเห็นไหมคุณผู้ชมดังนั้น
คือพี่ไม่ชอบที่จะแต่งแบบนั้น ของพี่ก็ต้องกรีกรายอ่ะ
มันเป็นรสนิยมส่วนตัวของเราใช่
ต้องมีปักนั่นต้องมีย้อยนี่ห้อยนู่นจีบนี่นะคะอย่างนี้เป็นต้น
ดังนั้นอย่าไปว่าคนอื่นโดยเฉพาะในโซเชียลเพราะมันจะมีเขาเรียกอะไรกรรมกรรมตามทันคนจะไปด่าคุณอย่างนี้จนคุณจ่อยนะ
ถูกต้อง
อ่ะไปเรื่องหนึ่งเร็วๆอาจารย์อันนี้ก็เป็นเรื่องของหนุ่มใหญ่กระโดดเตะก้านคอแม่ค้าคือภาพในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะเป็นภาพของพ่อค้าแม่ค้าที่เขาขายขายผัดไทยอยู่แล้วมันก็จะเห็นมีภาพผู้ชายคนหนึ่งก็ยืนบ่นยืนด่าอะไรไปเรื่อยนะแต่สองสามีภรรยาเนี่ยไม่สนใจเลยก็ผัดข้าวผัดอะไรไปเรื่อยๆจนไม่ไม่แน่ใจว่าคงด่าจนฉุนขาดอาจารย์ เตะก้านคอแม่ค้าคือนี่อาจารย์ดูสิอู้ตายแล้วเป็นผู้ชายด้วยอ่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันงี้อาจารย์เขาบอกว่า ร้านผัดไทยร้านเนี้ย ไปขายแล้วทำให้คนไปนั่งรับประทานเนี่ยขวางทางเข้าออกร้านขายข้าวของคุณพี่คนนี้แล้วคุณพี่คนนี้ก็มาบอกให้ไปบอกลูกค้าให้ไปเลื่อนแล้วคุณแม่ค้าก็เห็นแล้วว่าลูกค้าเนี่ยไปเลื่อนแต่แต่เหมือนในเรื่องเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า ด่าทอกันมายาวนานแล้วแหละวันนี้คงถึงที่สุดก็เลยเตะแต่ในนี้มันมีสองประเด็นอาจารย์อันที่หนึ่ง คนก็ รู้สึกว่าไม่ว่าเขาทำอะไรก็ตามเป็นผู้ชายก็ไม่ควรไปทำผู้หญิงอันที่หนึ่งกับอันที่สองในในมุมกลับกันคุณแม่ค้าเองก็ใช้พื้นที่สาธารณะ
ถูกต้อง
คือมันเหมือนผิดทั้งคู่แต่ไม่ว่าใครผิดมันก็ไม่ควรจะไปถึงขั้นเตะกันเอาเรื่องนี้ก่อนอาจารย์
อืม
เวลามีคนมาขวางหน้าบ้านเราเนี่ยแล้วเราด่าเขาหนักๆแล้วเขานิ่งๆอย่างเงี้ยเอาไงดีอาจารย์
คือพี่ว่ายังไงก็ตามนะโดยนิสัยพี่นะ
ครับ
พี่ก็จะอยู่ที่การเจรจาไม่จบไม่สิ้นอ่ะ คือเรื่องการลงไม้ลงมือไม่ใช่นิสัยพี่
อยากให้เป็นนิสัยของคนไทยด้วยครับอาจารย์เพราะเดี๋ยวนี้อะไรก็ตีกันอะไรก็
คือพี่จะเจรจา ไม่พูดพี่ก็จะเอาให้พูดให้ได้
เนาะ
อือฮึ
มันต้องได้ยินเราแหละ
ใช่
ทำยังไงเดียเนี่ยอาจารย์ในภาพเนี่ยสมมุติว่าถ้าเป็นคนขี้โมโหก็จะโมโหเหมือนกันนะโอ๊ยพูดอยู่ตั้งนานไม่มีใครมาสนใจฉันเลยอีผัวกับผัดอีเมียก็หยิบนู่นหยิบนี่อย่างเงี้ยอาจารย์
ก็อย่างที่พี่บอกพี่ก็จะทำให้เขาผิดผัดไม่ได้อะ
อ่าต้องหาวิธีทำอย่างไรก็ตามให้เขาหยุดกิจกรรมนั้นแล้วมาสนใจ
แล้วมาฟังเราใช่
ก็จะได้ไม่ตีกันอ่ะแล้วมาฝั่งแม่ค้าแล้วครับอาจารย์ที่ไปใช้พื้นที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนเราถ้าไม่ละเมิดสิทธิ์คนอื่นเราก็จะไม่โดนอะไรทั้งสิ้นเราควรจะเคารพสิทธิ์คนอื่น
เนาะ คือจริงๆ
เพราะฉะนั้นร้านของเราเนี่ยควรจะตั้งอยู่ประมาณไหนอย่างไร นะครับอ่ะอย่างเช่นเอาเอาง่ายๆนะ ร้านโรตีมัตตบะเนี่ย
ครับ
นะคะที่อยู่ใกล้ๆของเราเนี่ย
อ่ะ ที่
บางวันคนเขาแน่นเนี่ยนะครับก่อนที่เขาจะให้คนนั่งเลยนะร้านเข้าไปเนี่ยเขาไปขอร้านข้างๆก่อนนะ
อ่าก็ไปขอในวันนี้คนเยอะขอตั้งหน่อยนะ
คนเยอะขอขอตั้งโต๊ะตรงนี้ได้ไหม
ซึ่งถ้าสมมติว่าร้านข้างๆบอกไม่ได้เขาก็ไม่ตั้ง
เขาก็ไม่ตั้ง
ร้าน
เขาไม่ใช่จู่ๆวางเลยไม่ใช่
ซึ่งเพราะอันนั้นเป็นถนนด้วยฉันจะตั้งก็ได้เห็นไหมจริงๆอย่างที่อาจารย์ว่าเจร
เออ คือเขารู้ว่าพื้นที่เขาเนี่ยมันตรงนี้
ครับ
พอเลยมาตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของอีกร้านหนึ่งแต่วันนี้ตรงที่ของเขาเนี่ยมันเต็มแน่น เขาก็เลยไปถามข้างๆว่าขอตั้งโต๊ะได้ไหม
คนเยอะ ว่าขออนุญาตหน่อยนะ ซึ่งถ้าเจรจา
พี่ได้ยินได้เห็นเขาเลยนะ
เจรจากันแบบนี้ก็ว่ามันก็คงไม่มีเรื่องถึงการเตะก้านคอ
เป็นการเคารพสิทธิ์คนอื่นเป็นคนไม่ละเมิดสิทธิ์
เราไม่ได้บอกว่าคุณแม่ค้าเนี่ยสมควรโดนเตะนะคุณผู้ชมแต่แบบว่าเหมือนกับว่าจริงๆแล้วทำอะไรก็ตามอย่าไปละเมิดสิทธิคนอื่นซึ่งเอาจริงคุณแม่ค้ากำลังละเมิดสิทธิทางเข้าออกร้านขายข้าวสารเขาอยู่แต่ในขณะเดียวกันคุณลุงที่เป็นเจ้าของร้านข้าวสารก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายเขาเออ
ใช่ ก็ไม่ควรที่จะไปเตะเขา
ดังนั้นเรื่องนี้อย่างที่อาจารย์บอกการเจรจาสำคัญมาก
อือฮึ
คุยกันดีๆคุณจะเข้าออกตอนไหนบางทีมันอาจจะรุ่มอร่วยช่วยกันขายของกันก็ได้
อือฮึ
เนาะอ่ะฝากเอาไว้แล้วกันคุณผู้ชม นะว่าใจเย็นๆพูดคุยกันหน่อยอ่ะไหนเขาบอกมี เอส เอ็ม เอส มาไหนดูซิ เขาบอกทำยังทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จในอาชีพ มีอีกไหมสั้นแค่นี้เลยเหรอ อ่ะสั้นเท่านี้อาจารย์ทำอย่างไร
ถ้าเราเลือกอาชีพที่เราถนัด แล้วก็ทำด้วยความรัก ไม่ได้คิดว่าอาชีพนั้นดังหรือได้สตังค์เยอะ แล้วก็พยายามฝึกฝนตัวเอง มุ่งมั่นสู่ความเป็นเลิศ
อืม
ไม่ทำงานเพียงเพื่อให้มันเสร็จเสร็จไปแต่ต้องทำงานให้ดีในระดับเป็นเลิศ
ครับ
มีจิตวิญญาณการแข่งขันที่อยากขึ้นมาอยู่แนวหน้า ประสบความสำเร็จค่ะ
เนาะจริงๆง่ายมากเนอะฝึกฝนตั้งใจรักในสิ่งที่เราทำก็จะประสบความสำเร็จไม่ยากนะครับ
มีวิญญาณการแข่งขันด้วย
ใช่เพราะว่ามันเหมือนแบบเราต้องไม่หยุดอยู่ที่ความสำเร็จในอาชีพเท่านี้
เราต้องอยู่หน้าข้างหน้าคนอื่น
อ่าอ่านี่ก็เป็นข้อมูลที่ทำให้
ค่ะ แต่สำคัญคือคนหลายคนชอบเรื่องงานที่ได้สตังค์เยอะและได้เลือกงานที่โด่งดัง แต่อาจจะไม่ต้องโดยนิสัยและก็ไม่ถนัดอย่างนั้นนะไม่สำเร็จหรอกค่ะ
เนาะอ่ะก็เป็นคำตอบที่น่าจะทำให้คุณผู้ชมได้หลักคิดในการทำงานนะครับต่อไปอันนี้เหมือนกับอยู่ในใจกอล์ฟแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ถือมือถือดังนั้นไม่ได้ส่งไปเองครับอาจารย์มอเตอร์ไซค์ที่วิ่งบนทางเท้าวิ่งสวนเลนอีกต่างหากแก้ยังไงดีคะอาจารย์
ให้ตำรวจจับสิคะ
เนาะ อาจารย์เคยเตือนเรื่องนี้คุณผู้ชมถ้าหลายคนเป็นแฟนเสรีดราม่าอาจารย์บอกว่าถ่ายรูปสิถ่ายรูปให้เห็นทะเบียนแล้วก็เอาไปบอกกับตำรวจเพราะว่ายังไงวินแถวนั้นอยู่แล้วแหละ แล้วก็ส่งไปเยอะๆส่งไปเยอะๆถ้าตำรวจไม่จัดการ เดี๋ยวเถอะสอนอนั้นก็จะมีปัญหา
เอาเขาบอกไงคนเราเนี่ยนะคะ เวลาเรามีปัญหากับอะไรก็ตามนะคะ
ครับ
สิ่งแรก
ครับ
ขอเจอหัวหน้าเขา
อ่า
เช่นขอเจอหัวหน้าวิน
อ่าว่าเออพี่วินพี่วิ่งสวนนะ
อ่า
ถ้าพี่วินหัวหน้าไม่จัดการ
เราก็ไปเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ที่ที่ดูแลพี่มอเตอร์ไซค์อีกทีหนึ่ง
ก็คือจราจร
อ่าไปแจ้งตำรวจจราจรว่าวินเอ่อแถวลาดพร้าวเนี่ย
อ่า
สิบเจ็ด สามห้า ยี่สิบสามอะไรเนี่ยวิ่งกันเหลือเกินบนถนน
ถ้าบังเอิญจราจรกินเงินเขา
ก็ต้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว
ก็จะไม่จัดการ ก็จะไม่จัดการใช่ไหมคะ
ใช่ ต้องไปไหนฮะ
เราก็ไปที่หัวหน้าจราจร
อ่าไปหัวหน้าคือจริงๆก็คือลำดับที่มันสูงขึ้นของการดูแลไปเรื่อยๆที่ไหนฮะอาจารย์
อาจจะมีสุดท้ายนะ ไปหาสื่อ
ใช่ถ้าสื่อออกอย่างเราออกเงี้ยคุณผู้ชมแหมดีนักแล
เพราะว่าสื่อทั้งโซเชียลมีเดียและทั้งแมสมีเดียมีพลังทั้งคู่
อ่ะก็ฝากเอาไว้
คนหลายคนไม่กลัวตำรวจค่ะแต่กลัวสื่อ
ใช่จริงๆอันนี้ต้องยอมนะดังนั้นคุณผู้ชมก็พูดเรื่องนี้หลายครั้งเหมือนกันเวลาเราใช้โซเชียลมีเดียใช้แบบนี้ ใช้บอกว่าเอ้ยที่ทำอยู่มันผิดหน่วยงานไหนดูแลฝากแชร์ไปถึงหน่อยอย่างเงี้ยแชร์เลยเพราะถือว่า มันบอกเราไม่ได้โทษ
ก็อย่างที่บอกไงทีแรกเราไม่ถึงตำรวจเราไปบอกหัวหน้าวินก่อน
ครับ
ว่าลูกวินคุณเนี่ยทำอย่างนี้ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเขาไม่จัดการเราก็ฟ้องตำรวจจราจรตรงนั้นถ้าตำรวจจราจรไม่จัดการเราก็ฟ้องหัวหน้าจราจรถ้าฟ้องหัวหน้าจราจรยังไม่ได้ทีนี้สื่อค่ะ
อ่าจริงๆครับอ่ะเบรกครับคุณผู้ชม สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ ส่งข้อความเข้ามาช่วงหน้ายังมีเรื่องของหน่วยงานราชการที่เขาร้องเรียนแล้วเขาตอบประชาชนยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าแล้วคุยกันสักครู่เดียวครับ